รายงานประจำเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2568 วันที่ 1 มีนาคม พุทธศักราช 2568 มอบหมายให้คณะครูสกร.ระดับอำเภอเมืองแพร่ จัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กิจกรรมค่ายวิชาการบูรณาการความรู้ สู่ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ประจำปีงบประมาณ 2568 ในโครงการประกอบด้วย 4 ฐานการเรียนรู้ ได้แก่ ฐานที่ 1 วิชาคณิตศาสตร์ ฐานที่ 2 วิชาภาษาไทย ฐานที่ 3 วิชาวิทยาศาสตร์ และฐานที่ 4 วิชาภาษาอังกฤษ เพื่อเตรียมความพร้อมในการสอบ ณ สกร.ระดับอำเภอเมืองแพร่ วันที่ 4 มีนาคม พุทธศักราช 2568 นายกิติพงษ์ พรหมรักษ์ พร้อมด้วยคณะครูสกร.ระดับอำเภอเมืองแพร่ บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนจังหวัดแพร่ และบุคลากรทางการศึกษา จัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านการเสริมสร้างจิตสำนึกที่ดี มีวินัยใฝ่คุณธรรม ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ประจำปีงบประมาณ 2568 แบ่งนักศึกษาเข้าฐานการเรียนรู้คุณธรรม ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 โดยมีนางสาวสาวนี ชาพัทธิพงศ์ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอเมืองแพร่ เป็นประธานในโครงการ ณ ห้องสมุดประชาชนจังหวัดแพร่ วันที่ 4 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอเมืองแพร่ พร้อมด้วยคณะครูสกร.ระดับอำเภอเมืองแพร่ เข้าร่วมการประชุมชี้แจงการเก็บข้อมูลสำรวจการอ่านของคนไทย ซึ่งเป็นไปตามข้อสั่งการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ดำเนินการสำรวจการอ่านของคนไทย เพื่อนำข้อมูลมาใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของประเทศ และยังยกระดับผลการจัดอันดับด้านการศึกษาของประเทศไทยในระดับนานาชาติ โดยมีนายธนากร ดอนเหนือ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นประธานในการประชุมผ่านระบบออนไลน์ Webex Meeting ณ ห้องประชุมสกร.ระดับอำเภอเมืองแพร่ วันที่ 4 มีนาคม พุทธศักราช 2568 นางสาวสวนี ชาพัทธิพงศ์ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอเมืองแพร่ พร้อมด้วยนางสาวอัญญา สังทอง ครูชำนาญการ นายกิติพงษ์ พรหมรักษ์ และคณะครูสกร.ระดับอำเภอเมืองแพร่ ประชุมชี้แจงเก็บข้อมูลการสำรวจการอ่านของคนไทย ณ ห้องประชุมสกร.ระดับอำเภอเมืองแพร่ วันที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2568 นางสาวสวนี ชาพัทธิพงศ์ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอเมืองแพร่ พร้อมด้วยนางสาวอัญญา สังทอง ครูชำนาญการพิเศษ ดำเนินการประชุมคณะกรรมการและดำเนินการทดสอบปลายภาค ภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2567 สนามสอบวิทยาลัยอาชีวศึกษาแพร่ สนามสอบโรงเรียนบ้านถิ่นโอภาสวิทยา สนามสอบโรงเรียนบ้านวังหงส์ วันที่ 9 มีนาคม พุทธศักราช 2568 นายกิติพงษ์ พรหมรักษ์ครู และคณะครูสกร.ระดับอำเภอเมืองแพร่ ให้การต้อนรับนางสาวรติรัตน์ อินทวิชัย รองผู้อำนวยการสกร.ประจำจังหวัดแพร่ พร้อมด้วยคณะกรรมการนิเทศจากสกร.ประจำจังหวัดแพร่ นิเทศให้กำลังใจนักศึกษาที่มาสอบ และตรวจเยี่ยมสนามสอบ การสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2567 เพื่อรับทราบปัญหาและข้อเสนอแนะในการดำเนินการจัดสอบ ณ โรงเรียนบ้านวังหงส์ วันที่ 11 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ครูโซนภูผาด่าน เข้าร่วมกิจกรรมเสวนาวิชาการ งานประเพณีไหว้พระธาตุช่อแฮ กับการขับเคลื่อนแพร่ เมืองสร้างสรรค์ ในงานประเพณีไหว้พระธาตุช่อแฮ เมืองแพร่แห่ตุงหลวง ประจำปี 2568 ณ ศาลาบาตรและลานตุงแสนสุข วัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวง ประจำจังหวัดแพร่ วันที่ 12 มีนาคม พุทธศักราช 2568 นางสาวสวนี ชาพัฒธิพงศ์ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอเมืองแพร่ พร้อมด้วยคณะครูสกร.ระดับอำเภอเมืองแพร่ นำนักศึกษาสกร.อำเภอเมืองแพร่ เข้าร่วมกิจกรรมแข่งขันประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง พร้อมเต้นประกอบการแสดง งานประเพณีไหว้พระธาตุช่อแฮ เมืองแพร่แห่ตุงหลวง ประจำปีพุทธศักราช 2568 จำนวน 3 ทีม ได้แก่ ทีมคนไทยหัวใจเดียวกัน ทีมคนไทยหัวใจรักชาติ ทีมสวรรค์บ้านนา โดยผลประกวดดังนี้ ทีมคนไทยหัวใจเดียวกัน ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 ทีมหัวใจรักชาติ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ทีมสวรรค์บ้านนา ได้รับรางวัลชมเชย วันที่ 14 มีนาคม พุทธศักราช 2568 นายกิติพงษ์ พรหมรักษ์ เข้าร่วมประชุมหารือแกนนำเครือข่ายทางสังคมเพื่อเตรียมการขับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรม จังหวัดแพร่ปีที่ 3 ของการดำเนินงานช่วยเสริมหนุนการขับเคลื่อนตามแผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติระยะที่ 2 พุทธศักราช 2566 ถึงพุทธศักราช 2570 โดยมีนายคุณากร คัชหิรัญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เป็นประธานเปิด ณ ห้องนคราแกรนด์บอลรูม โรงแรมแพร่นครา ตำบลในเวียง อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ วันที่ 17 มีนาคม พุทธศักราช 2568 คณะครูสกร.ระดับอำเภอเมืองแพร่ และบรรณารักษ์ประจำจังหวัดแพร่ จัดโครงการเสริมสร้างพัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพ สำหรับผู้สูงอายุสกร.ระดับอำเภอเมืองแพร่ ประจำปีงบประมาณ 2568 ระยะที่ 3 ส่งเสริมสุขภาพด้วยการออกกำลังกาย บรรยายให้ความรู้เรื่องการใช้ชีวิตในสังคมออนไลน์ ภัยจากหมายเลขต่างประเทศ การจำหน่ายสินค้าออนไลน์ ณ สกร.ระดับตำบลน้ำชำ วันที่ 19 มีนาคม พุทธศักราช 2568 คณะครูสกร.ระดับอำเภอเมืองแพร่ และบรรณารักษ์จัดโครงการเสริมสร้างพัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพสำหรับผู้สูงอายุ สกร.ระดับอำเภอเมืองแพร่ ประจำปีงบประมาณ 2568 ระยะที่ 3 ส่งเสริมสุขภาพด้วยการออกกำลังกาย บรรยายให้ความรู้เรื่องการใช้ชีวิตในสังคมออนไลน์ ภัยจากเลขหมายต่างประเทศ การจำหน่ายสินค้าออนไลน์ ณ ห้องประชุม สกร.ระดับอำเภอเมืองแพร่ วันที่ 11 มีนาคม พุทธศักราช 2568 นางสาวสวนี ชาพัทธิพงศ์ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอเมืองแพร่ ร่วมเป็นเกียรติในพิธี เปิดโครงการนัดพบแรงงาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 นัดพบแรงงานแอทแพร่ และมอบหมายให้ครูและบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนจังหวัดแพร่ ร่วมจัดนิทรรศการด้านอาชีพ การส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ สกร.สร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ การทำโคมล้านนาเพื่อเพิ่มโอกาสให้ประชาชนมีงานทำ มีรายได้ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ส่งเสริมให้เกิดการจ้างงาน ลดปัญหาการว่างงาน และการขาดแคลนแรงงาน โดยมีนายชัยสิทธิ์ ชัยสัมฤทธิ์ผล รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เป็นประธาน ณ หอประชุมอำเภอเมืองแพร่ ตำบลในเวียง อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ วันที่ 22 มีนาคม พุทธศักราช 2568 นางสาวสวนี ชาพัทธิพงศ์ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอเมืองแพร่ พร้อมด้วยนางสาวอัญญา สังทอง ครูชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมกิจกรรมวันอพปร.ประจำปี 2568 จังหวัดแพร่ เพื่อเชิดชูความสำคัญของอพปร.ให้ปรากฏแก่ประชาชนทั่วไป โดยมีนายสมชัย เลิศประสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เป็นประธาน ณ ลานข่วงวัฒนธรรมเมืองแพร่ กาดสามวัย เทศบาลเมืองแพร่ อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ วันที่ 21 ถึง 22 มีนาคม พุทธศักราช 2568 นางสาวสวนี ชาพัทธิพงศ์ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอเมืองแพร่ พร้อมด้วยคณะครูสกร.ระดับอำเภอเมืองแพร่ จัดโครงการฝึกอบรมหลักสูตรพื้นฐานยุวกาชาด ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 สกร.ระดับอำเภอเมืองแพร่ ให้กับกลุ่มนักศึกษา สกร.ระดับอำเภอเมืองแพร่ ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจ ในกระบวนการยุวกาชาด มีทักษะในกระบวนการยุวกาชาด และสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน โดยมีนางสาวเสาวณี ชาภัทธิพงศ์ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอเมืองแพร่ เป็นประธาน ในการฝึกอบรมในครั้งนี้ ณ ศูนย์วิจัยและพัฒนาเกษตรแพร่ วันที่ 24 มีนาคม พุทธศักราช 2568 นางสาวเสาวณี ชาภัทธิพงศ์ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอเมืองแพร่ มอบหมายให้คณะครูกศน.ตำบลทั้ง 20 ตำบล จัดโครงการฝึกอบรมส่งเสริมการจัดกระบวนการการเรียนรู้ พัฒนาสังคมชุมชนสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมและประเพณีท้องถิ่น การทำตุง 12 ราศี ณ เขตตำบลที่รับผิดชอบ วันที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2568 นางสาวเสาวณี ชาภัทธิพงศ์ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอเมืองแพร่ มอบหมายให้คณะครูสกร.ระดับอำเภอเมืองแพร่ และบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนจังหวัดแพร่ จัดโครงการอบรมกระบวนการเรียนรู้ทักษะชีวิต ให้ความรู้สร้างความเข้าใจการเสริมสร้างความรู้ สุขภาวะทางเพศ และยาเสพติดสกร.ระดับอำเภอเมืองแพร่ ปีงบประมาณ 2568 ณ หอประชุมอำเภอเมืองแพร่ วันที่ 27 มีนาคม พุทธศักราช 2568 คณะครูสกร.ระดับอำเภอเมืองแพร่ และบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนจังหวัดแพร่ จัดโครงการเสริมสร้างพัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมอาชีพ สำหรับผู้สูงอายุสกร.ระดับอำเภอเมืองแพร่ ประจำปีงบประมาณ 2568 ระยะที่ 3 ส่งเสริมสุขภาพด้วยการออกกำลังกาย บรรยายให้ความรู้เรื่อง การใช้ชีวิตในสังคมออนไลน์ ภัยจากหมายเลขต่างประเทศ และการจัดจำหน่ายสินค้าออนไลน์ โดยมีนางสาวเสาวณี ชาภัทธิพงศ์ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอเมืองแพร่ นิเทศติดตามให้กำลังใจ ณ สกร.ระดับตำบลร่องฟอง